มาแล้วครับ เรามาดูบ้านเสนากันทางเข้าตรงนี้ ไปแลกบัตรก่อน ครับวันนี้มากับฝนเลยพี่เอ้ย ไปดูบ้านเสนากัน
ก็จะมีเป็นสวนสาธารณะค่ะในท้าย
มีสวนสาธารณะนะครับ ว้าว
ประมาณนี้
อันนี้ก็จะเป็นโครงการบ้านเนาะ
ใช่ที่เป็นในส่วนของตัวที่เป็นบ้านแฝดและบ้านเดี่ยวค่ะ
ครับ อ๋อ บ้านแฝดกับบ้านเดี่ยว
ใช่
สีสวยดีครับ
แบบบ้านก็จะมีในส่วนอันนี้จะเป็นบ้านเดี่ยวค่ะเดี๋ยวพาดูบ้านหลังนี้แล้วก็จะมี
อันนี้บ้านเดี่ยว
ตัวเป็นที่สองจะเป็นบ้านแฝด
อ๋อ อันนี้บ้านแฝด
ตัวที่เปิดท้าย
โอ้แต่มันก็ใหญ่ไม่ต่างกันเลยนะ
จะอยู่ด้านข้างเนี่ยค่ะเมื่อสักครู่ว่า เราจะมีในส่วนของโซลาร์เซลล์ให้กับลูกค้านะคะ
โซลาร์เซลล์ โอ้
ค่ะอยู่ด้านล่างแต่ถามว่าตัวที่เป็นตัวที่ติดข้างบนเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณแผงโซลาร์เซลล์จะอยู่ข้างบนนะคะ
นี่บ้านแฝด
ฝั่งซ้ายฝั่งขวาอย่างละ3 แผ่นค่ะ
ตรงนี้จะติดกัน
นอนนะคะ
โอ้
ในส่วนของห้องน้ำก็จะมีห้องในส่วนของด้านล่างก็คือห้องอเนกประสงค์ด้านล่าง
อ๋อ อันนี้พื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่นะพี่นะ
จะอยู่ที่126ตารางเมตรค่ะ
126
ใช่ค่ะจะเป็นในส่วนห้องครัวก็ได้นะคะลูกค้าที่เขาแบบ
โอ้ห้องรับแขก
มาเป็น
ตรงนี้เป็นห้องอเนกประสงค์นะครับบิวเป็นห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องนอนก็ได้นะครับ
เราทำประตูให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
สวยดี
เราสามารถที่จะแบบทำเป็นห้องครัวก็ได้ทำเป็นห้องนอนก็ได้
อยู่ข้างบนครับ กว้างมากเลยครับ
ค่ะก็จะมี
ห้องใหญ่ห้องนอนใหญ่
ห้องนอนใหญ่จะใหญ่ไปเลยอะค่ะก็จะมีบางทีก็อาจจะดูว่า
นี่ห้องนอนเล็ก
จะวางไว้เป็นทีวีก็ได้ค่ะ ห้องน้ำเราก็จะแยกสัดส่วนเพราะว่าตรงนี้มันจะมี
อ๋อ คือตรงนี้ใช่ไหมครับ โซลาร์รูฟ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เราจะติดตั้งอันนี้จะเป็นข้างบนจะเป็นแผงจิงโกะตัวนี้จะเป็นระบบก็คือระบบหัวเว่ย
โอ
นะคะ
้
ตัวนี้ค่ะเราก็จะทำตัวเนี้ยถามว่าเราสามารถเช็คตรงไหนได้บ้างอะค่ะมันจะมีมิเตอร์ที่ขึ้นใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ
ด้านข้าง
1,500 มันขึ้นอยู่กับเราการใช้งานมากกว่า
อ๋อ แต่เฉลี่ยแล้วมันลดไปครึ่งครึ่งเลยเหรอครับ
ใช่ ใช่ค่ะประมาณนี้
อ๋อ จะซื้อบ้านที่นี่ก็ประหยัดพลังงานค่าไฟอะเนาะ
ใช่ค่ะมันโชคดี
มาดูบ้านแฝดที่เป็นบ้านเปล่าบ้างนะครับไม่ได้แต่ง
ด้านล่างครับ
ใช่ค่ะปูเฉยๆใช่ไหมไม่ได้ค่ะเราไม่ได้ต่อเสาเข็มเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้
นะครับ
ด้านข้างมีประตู
ว่าลูกค้าจะต่อตรงแบบไหนค่ะ
มีระเบียง
อันนี้ด้านบนนะครับ
เอาแบบเราไม่รู้ตัวเอ้ยเรามีลืมเก็บนะเอ้ยเรา
ผมนี่อย่างชอบเลยครับ solar roof นะครับ ประหยัดพลังงานดีจริงๆเลยนะครับ ใครอยู่โซนนี้ครับ ติวานนท์บางกะดีนะครับ ลองเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ เสนาวิลเลจนะครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปของผมแล้วชอบนะครับ อยากจะสนับสนุน อยากจะ support นะครับทำได้ง่ายๆนะครับ ผมลงข้อมูลไว้ที่ description นะครับ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ผ่านเครือข่ายเว็บไซต์พันธมิตรของผมนะครับ มาตรงนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้เลย กดเข้าไปที่ description นะครับ ผมลงข้อมูลไว้ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อนๆอยากจะซื้อสินค้า แบรนด์ดังอะไรหรือว่าอยากจะสมัครบัตรเครดิตนะครับผมลงข้อมูลให้หมดแล้วนะครับเพื่อนๆก็กดลิงก์ได้เลยนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับถ้าสมมุติว่าอยากจะไปดูบ้านนะครับของเครือเสนาเพื่อนๆก็กดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์โคมได้เลยนะครับทีนี้ครับก็จะเด้งมาหน้านี้ครับเพื่อนๆใครที่อยากจะหาบ้านนะครับก็เลื่อนมาดูนะครับว่าเพื่อนๆอยากจะไปเยี่ยมชมโครงการที่ไหนนะครับมีเต็มไปหมดเลยนะครับตรงไหนใกล้บ้านก็ติ๊กได้เลยนะครับแล้วก็กดยืนยันกดตกลงนะครับแต่ว่าต้องกรอกข้อมูลนะครับชื่อนามสกุลอีเมลเบอร์โทรด้วยนะแค่นี้ครับก็เดี๋ยวเซลล์นะครับก็จะติดต่อให้ไปดูบ้านนะครับผมก็ได้ค่าขนมเล็กน้อยนะครับโอเคใครที่ดูผ่านทาง YouTube Short นะครับ description จะอยู่ตรงนี้นะครับไอ้3จุดตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็ไปที่คำอธิบายนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาครับอันนี้คือข้อมูลที่ลงไว้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปครับแล้วก็กดลิงก์เข้าไปสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้เหมือนกันนะครับนอกจาก description ตรงนี้แล้วนะครับผมก็จะลงข้อมูลไว้ที่คอมเมนต์ด้วยนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูได้เหมือนกันนะจ๊ะโอเค
เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องของผมง่ายๆนะครับเพียงแค่กดลิงก์ที่ผมแปะให้นะครับเข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านเครือข่ายเว็บไซต์พันธมิตรของผมนะครับ